สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ครบรอบ การทำ ปลาดุกต้มปลาร้าแล้วนะครับ ไม่ได้ทำนานแล้วนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสนี้ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อใครอยากจะเอาไปทำลองกินดูนะครับ นี่ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะครับปลาดุก เครื่องต้มยำนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง รากผักชีครับ น้ำปลาร้าครับ โอเคครับไปชมกันเลย โอเคนะครับ เปิดแก๊สตั้งหม้อนะครับ เติมน้ำลงไป ไม่ต้องเยอะนะครับให้ ให้พอดีกับตัวปลานะครับเยอะเกินไม่อร่อยครับ ไม่เข้มข้นครับ โอเคครับ จากนั้นใส่เครื่องต้มยำลงไปนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอม ใบมะกรูดครับ ใส่กันไปเลยครับรอน้ำเดือดครับ นะครับตั้งไปสักพักน้ำเริ่มเดือดนะครับใส่ปลาร้าลงไปเลยครับใส่ปลาร้าก่อนครับ ตามใจชอบนะครับอันนี้ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ ปลาดุกหนึ่งตัว นิดหน่อยนะครับ ประมาณสามช้อนโต๊ะครับอันนี้ รอน้ำเดือดอีกรอบนึงครับ โอเคนะครับหลังจากน้ำเดือดนะครับ ใส่ปลาดุกไปได้เลยครับปลาดุกนี่เราล้างเกลือ เรียบร้อยแล้วนะครับดับความคาวครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ปล่อยให้เดือดนะครับไม่ต้องคนครับเดี๋ยวคาวครับ พอใส่ปลาดุกไปสักพักน้ำเดือดนะครับตามด้วยผงนัวครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายครับใส่ไปเลยครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับให้เนื้อปลาดุกสุกได้ที่ดีครับ เป็น พอเราใส่ไปสักพักนะครับมันจะมีฟองนะครับก็ให้เราช้อนฟองนะครับ ออก น้ำจะใสครับ โอเคครับ โอเคนะครับพอเนื้อปลาดุกสุกได้ที่ดีนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ดูนะครับปลาดุกต้มปลาร้าของเรา เวลากินเราจะปรุงข้างนอกนะครับก็จะใส่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับนี่ โอเคนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ ปลาดุกต้มปลาร้าแล้วครับเราต้มได้ที่เนื้อปลาสุกนะครับต่อไปเนี่ย เราก็จะมาปรุงข้างนอกหม้อกันนะครับ นี่ อันนี้ครับวันนี้ได้วัตถุดิบพิเศษมาครับ เป็นมะกอกป่านะครับ มะกอกป่าเนี่ยมัน เหมือนผงชูรสธรรมชาตินะครับอร่อยมากใส่ต้มยำใส่อะไรเนี่ย มันจะมีความเปรี้ยว ใส่ส้มตำสุดยอด เราใส่ไปทั้งลูกเลยครับนี่ ใส่ไปสักสองลูกครับ ก่อนบีบเราก็นวดนวดซะก่อนนะครับ ให้น้ำเนี่ยมัน ใกล้จะหมดหน้าแล้วนะครับมะกอกป่า นี่ ต่อไปครับใส่ผักชีลงไปครับ อันนี้พริกป่นนะครับ พริกป่นคั่วเองเผ็ดมาก ใส่ตามใจชอบครับ ลงไป จากนั้นก็ เราใส่มะกอกไปบ้างแล้วนะครับเราก็จะบีบมะนาวแค่ ไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินครับ ลองบีบไปสักซีกหนึ่งก่อนครับ จากนั้นครับนี่ครับพระเอกของเราครับ ปลาดุก ต้มปลาร้า มีหัวหอมด้วยครับอร่อยใส่หัวหอม จากนั้นก็คนนะครับ หอมมากๆเลยครับทุกคน ต่อมน้ำลายผลิตน้ำลายออกมาเลยครับนี่ครับ ปลาดุกต้มปลาร้าครับเสร็จแล้วครับ คนเป็นไงบ้าง สุดยอดไหม วันนี้มีมะกอกด้วยรับรอง อร่อยแน่ กินกับข้าวสวยร้อนๆสุดยอดไปเลย โอเคนะครับ ปลาดุกต้มปลาร้าครับผม ใครชอบเผ็ดก็ใส่เพิ่มได้นะครับ